Neon Flex สิบหก สิบหก ขนาด สิบหกคูณสิบหก มิลลิเมตร หน้าแสงกว้างให้แสงที่สว่างมาก ไม่เห็นเม็ดไฟหรือจุดมืด ความหนาแน่น LED หนึ่งร้อยยี่สิบ LED ต่อเมตร สินค้ามีให้เลือก เก้า สี สีขาว สีน้ำเงิน สีฟ้า สีเขียว สีชมพู สีแดง สีวอร์ม สีเหลือง และแสง สี่พัน เค Neon Flex สามารถดัดโค้งได้ทุกทิศทาง มีความยืดหยุ่นสูง พร้อมติดตั้งและปรับแต่งให้โค้งเว้าเข้ากับพื้นที่ต่างๆ ได้ตามต้องการ สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอก มาตรฐานการกันน้ำ IP67 ใช้ได้ยาวนานในทุกสภาพแวดล้อม ทนทานต่อแสงแดดและพายุฝน เหมาะสำหรับใช้ในงานตกแต่งทั้งภายในและภายนอก เช่น ฝ้าเพดาน บันได ริมทางเดิน ซุ้มประตู รอบสระน้ำ บริเวณสวน บ้านพักอาศัย ร้านอาหาร บาร์ เป็นต้น ด้านหลังเป็นกาว สาม เอ็ม สามารถลอกและติดได้ทันที แต่เพื่อความคงทนแนะนำให้ติดตั้งกับกิ๊บล็อกอลูมิเนียมหรือวัสดุอื่น ๆ ไฟเส้น Neon Flex มีความปลอดภัยสูง เพราะใช้งานร่วมกับหม้อแปลงแรงดัน ยี่สิบสี่ โวลต์ สามารถสัมผัสได้อย่างปลอดภัย กำลังไฟ สิบสี่ วัตต์ต่อเมตร ขายความยาวม้วนละ สิบ เมตร รับประกัน สอง ปี